โอเคผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมพบกับผมนายกล้วยหอมชอบสปินหรือช่องวัยรุ่นสล็อตนั่นเองนะผม มาวันนี้เรามาอยู่ที่เกม Jungle Delight นั่นเองนะผมกับงบ สิบสองเค นะ แล้วขออนุญาตเปลี่ยน bet หน่อยเปลี่ยน bet เอาสักสองร้อยห้าสิบนั่นเองนะมา จัดกันเลยสามสิบหมุนเทอร์โบหมดไปเลยนั่นเองนะผม มา ไอ้เหี้ย หนึ่งหมุนเข้าฟรีเกมผู้ชมหนึ่งหมุนเข้าฟรีเกมว่ะ อะไรกันครับเนี่ย อ่ะไอสัตว์รอดูครับคูณเยอะไม่จ่ายเข้าง่ายไม่แจกหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่า คือที่กลับมาเล่นเกมนี้ไม่ใช่นะครับผมอยากเล่นไอตัวเนี่ย free spin ของมันนี่แหละครับผมผมว่ามันแบบ น่ารักดีอะเวลามันล็อกเวลาเวลามันล็อกผลไม้ใช่ไหมแล้วคราวนี้ถ้ามันได้เต็มตารางอย่างเงี้ย คือแม่งโกงเว่อร์ๆเลยนะเว้ยถ้ามันแบบมันล็อกเต็มช่องอะนี่เนี่ยมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยล็อก โอเคสวยขอหน่อยขอช่องขอช่องสองหน่อยขอช่องสองล็อกสวยๆหน่อยโอเคถ้าได้กล้วยอย่างงี้ก็สวยงามอยู่นะ โอเคอีกสองหมุนอีกสองหมุนขอสวยๆหน่อยสองหมุนสวยๆหน่อยโอเคได้กล้วยอย่างเงี้ยเออ ไอ้ตัดกูบอกเลยโคตรขี้โกงนะฟรีเกมของเกมเกมนี้นะเอาจริง เฮ้ยขอสับปะรดไอ้สัตว์มาสับปะรดด้วยโอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้ ไอ้เหี้ยน่าจะได้เยอะจัดนะผู้ชมน่าจะได้เยอะจัดเลยอะ โอ้โหได้รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ไปเลยนั่นเองครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะผม ไอ้เหี้ยเปิดมาปุ๊บก็ ก็เข้าฟรีเกมเลยอะเกินไปเกินไปว่ะ ก็ยังอยู่ที่เว็บเว็บเดิมนั่นเองครับ เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี นั่นเองนะมาถ้ามันมาอย่างนี้ก็ ขออนุญาตเพิ่ม bet ไปเลยนะขออนุญาตเพิ่ม bet ไปเลย ผมว่าแม่งมาแน่ผมว่าแม่งมาแน่จัดไปเลยครับผมไปเทอร์โบโหมดห้าสิบหมุนจัดเลย เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเจ็ดหมุนนี่ว่าวสะบัดรัวๆเลยผู้ชม อะไรกันครับเนี่ยโรบินเออยังพอมาเมื่อกี้คือแบบเงียบ เงียบเงียบจัดแบบว่าวสะบัดรัวๆเลยอะอะไรครับเนี่ยไม่เอานะไม่เอานะขอแบบนั้นไม่เอานะ เออก็ผู้ชมฝากด้วยนะครับผมฝากผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวจบเกม Jungle Delight น่าจะไปต่อเกมไคเชียนวินนั่นเองนะครับพร้อมกับกิจกรรมแจกฟรีเครดิตนั่นเองนะครับผมนะ ก็ ฝากรับชมกันด้วยนะครับผม โอเคสวย แต่แบบไอ้เหี้ย คือมันมันเงียบเกินไปอ่ะสงสัยผมว่าผมน่าจะได้กดเองแน่ๆเลยเอาจริง คือแบบหลายรอบแล้ว พี จี ไม่รู้เป็นไรนะชอบให้ผมกดเองนะ จริงๆจริงๆคือแบบอะไรกันก็ไม่รู้ ชอบไม่กดเอง มาหมุนรอบนี้แต่อยู่ขออนุญาตปรับ bet แล้วกดเองเลยนะ bet ห้าร้อยแม่งเลยมาเจอกูกดเองนักเลงพอไอสัตว์ ตอนนี้แม่งจะเท่าทุนเนี่ยเออเนี่ยฟีเจอร์แม่งเพิ่งมาไอสัตว์หมดไปตั้งนานแล้วฟีเจอร์เกมเพิ่งมาคือมันจะโยนกล่องสุ่มที่ ผลไม้มันจะออกเหมือนกันครับผม แต่ต้องแบบลุ้นให้มันโยนตัวแพงนิดนึงนะแล้วก็แบบออกมาเนี่ยถึงจะได้นะมาไอ้เหี้ยเท่าทุนแล้วตอนเนี้ย กลับมาเท่าทุนแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยไอสัตว์มาแล้วเข้ามาแล้วเข้าฟรีเกม bet ห้าร้อยแล้ว มา ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้เนี่ยได้เริ่มต้นใหม่เลยนับศูนย์ใหม่นับจากหนึ่งใหม่เลยมา stack ผลไม้สี่ตัวไอ้สามตัวสวย โอเคไม่มีเอ้ยเอ้ยสับปะรดมาเลยตอนนี้เนี่ย โอเคเบอร์รี่สวยงาม ขอสามแถวแรกขอสามแถวแรกเอ้ยขอสองแถวแรกก่อนขอสองแถวแรกให้มันได้ก่อนนะ ขอสองแถวแรกให้มันได้ก่อนนะ จังหวะนี้โอเค โอเค โอเคลูกพุนลูกพุนใช่ลูกพุนหรือเปล่าไม่รู้ โอเคเอ้ยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวย โอเค ลูกพุนลูกพุนต่อไป โอเคนี้มันเรียกผลไม้อะไรไม่รู้นะเนี่ย โอเคครับสวยงามนะก็ สำหรับคนที่รู้ก็สามารถเม้นบอกผมได้นะผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะนี่มันเรียกผลไม้อะไรนะจัดไป ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะผมหนึ่งหมื่นสุดท้ายขอสวยๆหนึ่งหมื่นสุดท้ายขอหน่อยเอ้ยไอสัตว์สับปะรดโอเคจังหวะนี้สวยงามพระรามแปดไปเลยนะลงเป็ดห้าร้อยด้วยนะผม สับปะรดนี่เป็นตัวจ่ายแพงอันดับสองหรือไม่ก็อันดับสามนะของเกมเกมนี้นะผู้ชม รู้เรื่องกระเบื้องราวเลยครับเจ็บแล้วครับเธอจ้าบกับทุกคนนะ สองหมื่นเจ็ดพัน ไปเลยนั่นเองนะผม โอเคครับถือว่า mission complete นะเสร็จสิ้นภารกิจนั่นเองนะผม ก็ มาสำหรับวันนี้นะผมนายกล้วยหอมชอบสปิริตช่องวัยรุ่นสล็อตก็ขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้นะผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเกมหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะผมก็อย่าลืมติดติดตามกิจกรรมแจกเครดิตฟรีไว้กันด้วยนะผมนะกับเกมเกมหน้านะใครเชียร์วินพร้อมรับฟังกติกานั่นเองนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองครับสวัสดีครับ